โอเคครับ วันนี้จะมาสอนอ่า เปลี่ยนรูปในทวิตนะ เนี่ย ปกติเวลาคน โพสต์ทวิตมันจะไม่มีรูปเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย อันนี้คือเปลี่ยนแต่ว่า ใส่ลิงก์ไม่ถูกมันก็เลยขึ้นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้นะ แบบง่ายๆเลยจะมาสอน ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ก่อนเลย อันนี้แอดไปเว็บนี้แล้วกัน นี่นี่เว็บนี้ แล้วก็ กดเริ่มการอัปโหลด อ่า แล้วก็ไป โฟลเดอร์ที่รูปเรา อัปโหลดไป ไม่ต้องลด auto นะ แล้วก็กดยอมรับไป แค่นี้แหละ ได้รูปมาแล้วนะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ มาตรงข้างล่าง เลือกแบบ ดอท พี เอ็น จี ลิงก์โดยตรงก็ได้ อันนี้ ก็ไปที่เกมต่อ ไปที่ทวิตใช่ไหม แล้วก็มุมขวาบน รูปเฟืองตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ วางลิงก์ ที่เรา copy มาเมื่อกี้ ใส่ตรงนี้ กดบันทึก เห็นไหม เราก็จะได้รูปแล้ว โอเค ทีนี้แอร์ก็จะ ลอง พิมพ์อะไรสักอย่างเข้าไป ทักทาย ทักทาย โอเค อ๋อ ถ่ายรูปด้วย สักหนึ่งรูป นี่ มาแล้ว เห็นไหม ง่ายๆเลย การใส่รูป เห็นหลายคนแล้วไม่มีรูป